ทัพไทยเตรียมพร้อมทุกมิติค่ะ จัดไข่ยักษ์บึ้ม KGGB โจมตีโหดจากระยะไกลพร้อมหนุนภารกิจ F16 เขมรยังไม่รู้ตัวโดนล็อกเป้าครั้งใหม่ หลังจากฮุนเซนค่ะเคยคุยโวเอาไว้ว่าเขมรกำลังจะผลิตเสื้อเกราะเอง แถมบอกกันกระสุนได้อย่างดีเยี่ยม แต่พอมีภาพหลุดของทหารเขมรออกมา เสื้อเกราะนั้นแค่จะให้สวมใส่ยังเกือบหลุด ไม่ต้องไปถามหาถึงประสิทธิภาพ ขนาดทหารเขมรยังงองแงไม่อยากไปรบ เพราะแค่เสื้อเกราะยังไร้คุณภาพ เมื่อเทียบกับฝั่งกองทัพไทย บิ๊กเล็กได้สั่งเปลี่ยนเสื้อเกราะพลทหารจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 ทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อย่างไม่ประมาทค่ะ ขณะที่เพจ Facebook Army Military Force ค่ะได้โพสต์ภาพพร้อมข้อมูลระบุว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเยี่ยมชมกองบิน1ในจังหวัดนครราชสีมาโดยเข้ารับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและได้ลองนั่งเครื่องบินขับไล่ F16B พร้อมติดตั้งระเบิดร่อน KGGB ที่ฝูงบิน 103 เพื่อชมขีดความสามารถและให้กำลังใจนักบินที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยบริเวณชายแดน ทางนี้ค่ะจะเห็นว่าหลังการหยุดยิงเกิดขึ้นและสถานการณ์สงบมาสักระยะแต่ทางเขมรไม่หยุดเติมกำลังพลสร้างบังเกอร์จึงทำให้ไทยไม่ประมาทเตรียมอาวุธสุดล้ำไว้หลายอย่างทั้งอัปเกรดเสื้อเกราะให้ทหารติดตั้งระเบิดร่อนเพื่อ support ภารกิจของ F16 และกองทัพอากาศไทยยังคงเตรียมพร้อมฝึกบินอยู่ตลอดสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนไทยว่าหากเกิดสถานการณ์ปะทะรอบ3ไทยก็พร้อมรับมือค่ะ นอกจากนี้กองทัพยังวางแผนจะนำระบบสอยโดรนของเขมรมาปรับใช้วางแผนระยะยาวเพราะเล็งเห็นว่าสถานการณ์ไม่น่าจบลงโดยง่ายโดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากัมพูชาสร้างบังเกอร์กันอย่างแข็งขันชนิดที่ว่ากะอยู่กันยาวๆซึ่งมีคลิปหนึ่งปรากฏในโลกออนไลน์ที่ทหารกัมพูชาได้เสียงพากย์ภาพยนตร์เรื่องสามก๊กมาอธิบายเนื้อหาพูดเป็นเชิงปรัชญาของโจโฉเนื้อหาพูดถึงการพ่ายแพ้ศึกก็ไม่รีบแก้แค้นแต่กลับไปมุ่งมั่นพยายามที่จะชนะใจคนของตนเองแทน ส่วนจุดอื่นๆค่ะจะเห็นได้ว่ากำลังเร่งก่อสร้างบังเกอร์แบบแข็งแรงทั้งก่ออิฐฉาบปูนกะว่าระเบิดลงจะไม่เป็นอะไรแน่นอน ขณะเดียวกันค่ะทหารกัมพูชายังคงเติมเสบียงขึ้นปราสาทเขาพระวิหารจุดนี้ย้อนแย้งกับสิ่งที่คนกัมพูชาพยายามเรียกร้องเพราะถ้าไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายกับตัวปราสาทเขาพระวิหารก็ไม่ควรเอาตัวปราสาทเป็นฐานที่มั่นทางการทหารตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตามค่ะยิ่งใกล้ช่วงไทยเลือกตั้งเขมรก็ยิ่งปั่นสถานการณ์มาบั่นทอนคนไทยทั้งขู่ว่าจะทำให้เกิดศึกรอบ3หากพรรคที่ตนเองไม่ได้เชียร์ได้เป็นรัฐบาลเรื่องนี้นายกอนุทินก็รีบตอบโต้กลับทันทีว่าเขมรคือหัวคะแนนใหญ่พร้อมหัวเราะเยาะเย้ยไปด้วยโดยนายอนุทินก็ตอบในฐานะนายกว่าไม่ได้กลัวและไม่กังวลที่เขมรออกมาขู่เพราะกลัวว่าตนเองจะเป็นนายกอีกรบกันครั้งก่อนเสียหายไปเยอะไม่แปลกใจที่เขมรจะกลัวแต่เขมรก็คงอยากได้รัฐบาลที่ตนเองจะได้คุยง่ายๆเหมือนตอนคลิปอังเคิลซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่างานนี้เขมรไม่สมหวังแน่นอนคนไทยเนี่ยคงไม่เลือกคนที่ไม่รักชาติบ้านเมืองค่ะ